สำหรับวันนี้นะครับประปาก็จะได้ ช่างเนาะ ช่างประปาก็จะได้มา ล้างท่อ submerse ล้างท่อบาดาลเนาะ แล้วทีนี้เราก็จะมาเคลียร์สถานที่ ให้ รถเขาวิ่งเข้ามาได้นะครับผม วิ่งเข้ามาได้ นะครับ ก็น่าจะเข้ามาได้อยู่ คอยดูกัน นะครับ ผมต้องเก็บพวกนี้ออก ต้องเก็บไม้เก็บอะไรออกนะครับ ไม่งั้นรถเข้ามาไม่ได้ ต้องเก็บไม้เก็บอะไรพวกนี้ออกนะครับ เพราะว่า ไม่งั้นรถเจาะรถล้างเขาเข้ามาไม่ได้ นะครับ ต้องใช้รถไถ เนาะ รถไถเคลียร์ ที่ให้รถเขาเข้ามาได้นะครับ รถล้างท่อมันจะเป็นรถแบบ ใช้เครื่องเป่าลมเนาะ มาล้างประปาระบบน้ำประปาหมู่บ้านนะครับเพราะว่า น้ำ ขึ้นไม่ทัน ประปาดูดขึ้นไม่ บาดาลดูดขึ้นไม่ทันนะครับก็เลยต้อง มาล้างแล้วก็เช็คดู ว่าสถานะของ submerse ปั๊ม submerse มันใช้งานมานานแล้วเนาะ6 ปี 7 ปีแล้วนะครับผมว่ามันจะสึกกร่อนหรือเปล่าในท่อหรือว่า submerse ตันหรือว่า กำลังตกหรือว่ายังไงนะครับต้อง คอยดูกัน วันนี้ครับนัดช่างไว้เดี๋ยวช่างมาเคลียร์นะครับ เดี๋ยวต้องเคลียร์สถานที่ก่อนครับผม